สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีการ เฮ็ดร้าน แต่ไอ้ถั่วฝักยาวเนาะ แบบง่ายๆ อ่ะเฮามาเบิ่งกันเลยจ้ะว่าเฮ็ดแบบใดเนาะ เริ่มแรกเฮาก็สิใส่ไม้มา ไม้สองอันคู่กันซัก เป็นสามเหลี่ยม เอาทั้งมุมบนมาบรรจบกันให้มันเป็นลักษณะรูปสามเหลี่ยม ซักแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้ะ อ่าพอซักแล้วเนาะบัดนี้เฮาก็สิใส่ตอกมามัด มามัดทั้งปลายมันเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้มัดเบิด ถ้าอันใดซักบ่แน่นเฮาก็ซักใหม่อีก ซักให้มันแน่น เฮาจะใส่วัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่นเฮาที่มันมี เฮาจะบ่เสียเงินเพราะว่า มันสิ้นเปลืองเนาะ ในส่วนนี้เฮามีอันใดเฮาก็ใส่อันนั้นไป ประหยัดต้นทุนในการปลูก ถั่วฝักยาว ในส่วนตรงนี้ของผีนี่ ซักไว้ ปลูกได้สามมื้อก็ซักแล้วจ้ะ ก็เฮ็ดหลาน เฮ็ดหลาน ถั่วฝักยาวแล้วเป็นหยังคือเฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดไว้เพราะว่าพี่มั่นใจนี่พันธุ์ถั่วของพี่ พี่ก็เลยเฮ็ดไว้เพื่อ บ่ให้มันเสียเวลา เกิดเฮ็ดแล้วพอมันขึ้นเฮาก็บ่ต้องมานำ เฮ็ดอีก พอพี่คิดว่าพันธุ์ของพี่ดี พี่ก็เลยเฮ็ดหลานไว้เลย เฮ็ดแบบง่ายๆนะจ๊ะ มีไม้เพราะว่าในหน้าผีมันมีไม้เนาะพี่ก็บ่ต้องซื้อตะข่าย พี่ก็ใส่ไม้เฮ็ดเอาโลดจ้ะ ซักซักซักเอาโลดบ่ต้องขุด เพราะว่าดินมันล้วนซุยอยู่แล้ว เฮาก็แค่เสียบเสียบลง เห็นบ่จ๊ะก็สิเสียบไล่ไล่ไล่ลงมา เป็นวิธีการที่ง่ายจ้ะ แล้วก็บ่สิ้นเปลืองอีก ไม้นี่พี่ก็ตัดไว้ตั้งแต่เดือนก่อน พอไม้เบิดเฮาก็ลงไปเอาไม้มาไม้มาเสียบไม้อีก เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ เพราะว่าก็เป็นการลดต้นทุนไปในโตนำ เฮาสิมาทาใส่แต่ตะข่ายอย่างเดียวก็บ่ได้ ตอนนี้ก็ซักมาเรื่อยๆจ้ะใกล้จะแล้วละ พอซักแล้วเราก็เอาไผ่ไม้ผาดทั้งเทิง ทั้งเทิงที่เราใส่ตอกมัดนะจ้ะ ก็เฮ็ดแบบบ่ยากดอกจ้ะแบบนี้ เหมาะสำหรับ ผู้ที่บ่มีกำลังทรัพย์สิซื้อ ผ้าแยงหรือว่าซื้ออย่างอื่นเนาะซื้อตะข่าย ถ้าสิมาเฮ็ดคือเขาเราก็เฮ็ดบ่ได้เราก็มีหยังเราก็ใส่ไปตาม ตามนั้นซะก่อน ก็อยากให้ เพื่อนๆพี่น้องที่เบิ่งก็อันใดมันพอประหยัดได้ก็ประหยัดเอาจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะก็พามาเบิ่งการเฮ็ดร้าน ถั่วฝักยาวแบบง่ายๆอย่าลืมกดติดตามกด แชร์กดไลค์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ